เราอยู่บนหลังคากันแล้ว นี่ เราจะอยู่บนนี้เลย ดูสิ เราจะเห็นหรือเปล่า อันนี้สภาพของเมืองเชียงใหม่ มีแต่ฝุ่นควันเต็มไปหมดแล้วครับ จะมาวัดดูนะ จะได้ค่าเท่าไหร่ มาเสียบปลั๊กกันเลยและตอนนี้เราก็อยู่กับเช้าวันที่แบบอากาศสุดๆนะครับ คือแบบมองไปทางไหนนี่แบบมีแต่ควันสีฟ้าเลย แล้วก็รู้สึกถึงกลิ่น เหมือนควันไฟได้เลย เดี๋ยวเราจะไปวัดค่ากันดูนะครับว่าค่ามันเท่าไหร่ครับวันนี้ดูสิ อันนี้บริเวณด้านล่างที่แบบเด็กๆจะมาเขียนหนังสือหรือวาดรูปกันตรงนี้นะครับ จะเท่าไหร่ 300 535 นี่คือในบ้านแล้วนะครับ ปิดหมดแล้วเนี่ย 530 ตายตายตาย 550 นี่น่าแสบตามากเลย โอ้ถ้าใครเครื่องใคร20นี่เครื่องพังแล้วนะคุณต้องไปเปลี่ยนเครื่องแล้วนะ และตอนนี้เราก็อยู่ในห้องนอนนะครับ ห้องนอนที่แบบปิดหมดนะครับ แต่ว่ามีหน้าต่างด้านนอกเปิดไว้นิดๆนะครับ แง้มเฉยๆ มาดูว่าจะเท่าไหร่กันนะครับ นี่ในห้องนอนนะ 500 กว่า โอ้ เราทนกันได้ยังไงเนี่ย อันตรายต่อปอดมากเลยนะครับ นี่ในห้องนอนครับ แย่แล้วในห้องนอน ตอนนี้เราอยู่กันจุดที่แม่จ๋ารีดผ้านะครับ เรามาดูว่าจะเท่าไหร่นะ เปิดโหมดแบบหัวใจเลยนะ 300ครับพี่น้อง นี่ อุ้ย ตาย 600ปิดหน้าต่างบานนั้นเลย 600 พระเจ้า เดี๋ยวเราจะไปขึ้นบนหลังคาดูนะ มันเท่าไหร่วะ เจ้า เนี่ย อันตรายไหมเนี่ย อ้าว แม่รู้สึกยังไงบ้างเหรอ
ตอนนี้คือ แน่นที่คอเนี่ย
แบบรู้สึกน้ำมูกไหลอ่ะ อันตรายสุดๆ ไปดู
นี่ข้างนอกนี่ นี่ในบ้านนะเนี่ย ปิดประตูหมดเลยเนี่ย500เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งเปิดเนาะ เชียงใหม่เช้านี้นะครับ500กว่าครับ ไม่รู้ว่าระดับไหนแสบตาได้กลิ่นไหม้ของควันไฟด้วย เดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่งเหมือนกัน ทีวีนะครับ นี่ปิดประตูหมดเลยนะครับ อยู่กันที่โซฟาเนี่ย522ไปวัดกันที่ข้างนอกนะแม่ วางที่โต๊ะอย่างนี้เลย ดูสิจะเท่าไหร่ เสียบปลั๊กก่อน เราจะนั่งกินข้าวกันตรงนี้นะครับ แต่ว่าเนี่ย ก็น่าจะเหมือนอยู่ข้างนอกบ้านแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะโล่งๆมาละ โล่งๆแบบนี้399 600แม่เจ้าพ่อเจ้า ข้างนอกนี่คือ600เลยวะเนี่ย600เหรอ โอ้ย สีอะไรเนี่ย600เราก็อยู่บนลาน หอคอยของเรานะครับ ดูสภาพข้างนอกดิ แบบเป็นฝุ่นแบบแทบจะมองไม่เห็นเลยอะ เป็นควันอะ ดู เดี๋ยวเราจะขึ้นไปวัดบนหลังคานะ เอาตรงนี้ก่อน วางนี่เลย วางนี่แหละ เปิดสวิตช์ครับ ก็เปิดเลย เริ่มทำงานแล้วครับ 400 600แสดงว่าค่านี้น่าจะสูงสุด600แล้วเปล่า คิดว่านะ คือ600นี่มันน่าจะ limit แล้วอะ เครื่องกรองนี่คือแบบเดี๋ยวนะคงเต็มแล้วอะ เนี่ย600ครับ600ข้างนอกบ้าน600
น่าจะว่าสุด
น่าจะว่าสูงสุดได้600แล้วเนี่ยเพิ่งรู้นะครับเนี่ย คือเต็ม limit ของเครื่องอะเครื่องอาจจะเป็นพันก็ได้ เดี๋ยวผมขึ้นไปบนหลังคาดู ดูนู่นโอ้ย เสียบปลั๊กเรียบร้อยครับ เปิด ได้เห็นไหมเนี่ย 85% นะครับไส้กรอง400 600ครับ คือ limit น่าจะ600แต่จริงๆมันเยอะกว่านี้นะ เนี่ย นี้ว่ากันบนหลังคาเลยนะครับ นี่600 600จริงนะเนี่ย มันต้อง600อยู่แล้วเนี่ย เห็นไหม นิ่งๆเลยโอ้โหอันตรายนะ ทุกคนต้องใส่ N95 นะครับ ไป แค่นี้ครับคืออากาศแย่มากครับ600เคยเจอไหมครับ600ถ้า600เราควรทำไงเนี่ย ตอนนี้นะครับเราใช้เครื่องตัว Mi Air นะครับ 2S นะครับน่าจะเป็นรุ่นเก่าแบบเมื่อก่อนเลยนะครับ ในการแบบลองไปวัดค่านะครับ ในที่ต่างๆเดี๋ยว
เราไปดูสีนะครับของคุณภาพ อากาศนะครับที่บ่งบอกถึงผลกระทบนะครับมีสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองสีส้มและสีแดงนะครับ และ PM 2.5 นั้นนะครับเล็กมากนะครับเพียง 1 ใน 25 ของเส้นผมเท่านั้นนะครับอาการที่เราจะเป็นก็คือไอจามเคืองตาน้ำตาไหลนะครับยิ่งเป็นเด็กหรือผู้สูงอายุนะครับยิ่งอันตรายเลย สำหรับคนที่มีโรคประจำตัวภูมิแพ้หอบหืดนี่ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ เกี่ยวกับปอดอักเสบที่สำคัญเพิ่มโอกาสการเกิดมะเร็งในระยะยาวด้วยนะครับ